สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของแน็กชาลีและจีกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่ากลับเกาหลีครั้งนี้ กามินก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดทักทายแฟนคลับเลย แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่บ้าง โดยการมากดไลค์คลิปที่แฟนคลับเอามาลง เป็นการทักทายเงียบๆ และจีแทยอง พี่ชายของกามินเองก็ได้แอบไลฟ์สดไม่ให้น้องสาวรู้ ตอนที่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ พอให้แฟนๆได้เห็นกันบ้าง ได้เห็นความเคลื่อนไหวให้ได้หายคิดถึง ส่วนทางด้านของชาลี วันนี้ก็มีไลฟ์ขายของสินค้าโฮมโปร และยังมีบางช่วงบางตอนได้บอกว่าปฏิเสธหนังที่ไทยกับที่จีนไปเยอะมาก ด้วยความหวังที่ว่าจะทำอะไรต้องทำให้เต็มที่ ทำหลายอย่างพร้อมกัน เดี๋ยวจะออกมาไม่ดี และสำหรับวันนี้แฟนคลับก็พอได้หายคิดถึงทั้งชาลีและกามินกันบ้างแล้ว และดูจากสีหน้าของชาลีแล้วก็ยังดูสดใส สดชื่น เชื่อว่าหลังบ้านหวานแน่นอนค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ